ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้มีเรื่องราวลือนามถึงเทพารักษ์รูปงามใจดีองค์หนึ่งตามสื่อออนไลน์ ที่ว่าเขาจะให้เงินทองตามความซื่อสัตย์ของบุคคล และทันใดนั้นเองหญิงสาวนามว่าลิลลี่ที่เป็นหญิงงามที่สุดในหมู่บ้านได้เห็นข่าวดังกล่าวจากเฟซบุ๊กและพูดขึ้นมาว่า
เอาล่ะ ฉันจะจีบเทพารักษ์บ้างแล้วกัน
ไม่รอช้า ลิลลี่ได้ไปแต่งตัวแต่งหน้าทำผม เพื่อไปพบกับเทพารักษ์รูปงาม ลิลลี่ก็ได้ทำตามแผนที่วางไว้
เอาล่ะ อันดับแรกก็โยนขวานลงไป
ลิลลี่ที่ได้โยนขวานแล้วพบกับเทพารักษ์รูปงาม พร้อมกับขวานเงินขวานทอง เทพารักษ์จึงพูดว่า
ขวานเงินขวานทองเล่มนี้ใช่ของเจ้าหรือไม่
ลิลลี่จึงตอบกลับอย่างมั่นใจว่า
ไม่ใช่เจ้าค่ะ ดิฉันตั้งใจโยนขวานเพื่อให้ท่านขึ้นมา เพราะว่าดิฉันชอบพระองค์